เฉลิมพระชนเฉลิมชัยชโยฤกษ์ บายสีเบิกฟ้าสีทองผ่องเวหน พระบุญญาพระบารมีพระภูมิพล เกลิกสกลภูมิแผ่นดินพินโยไทย ทะทรงมีทศพิธราชธรรม โครงการล้ำเชิดชูชาติศาสตร์ไสว อิสริยยศ King of King เพลิดพริ้งไกล งามวิไลราชกิจพิษอัศจรรย์ อัญเชิญชัยพระไตรรัตน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตราชประสงค์ทรงเสกสรร จตุรพิธพรประเสริฐเลิศอนันต์ นิจนิรันดร์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายภูเบศรสุราฤทธิ์ นายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยหาดใหญ่